ทีนี้ ให้ยืนชิดกันเป็นคู่เลย เป็นทุกคนเลยทุกคนเลยทุกคนเลย นี่ไงคู่เราอยู่ที่พี่อา เดี๋ยวเต็มตัว เปลี่ยน นิชามานี่ นิชานี่ค่ะ เตรียมตัวไหนใครไม่มีคู่ ครบหมดเลย ส่งตัวให้อยู่พยุงกัน3 2 1เริ่ม 1ตัวอยู่สูง2 สูง3 4 5เร็ว เร็ว 6เร็ว ลุกลุก 7 8เร็ว 9 10โอ้ หน้าคู่ หน้าคู่หน้าคู่ เร็วเร็ว หน้าคู่ เขาไม่รู้เรื่องไง ดาดามานี่ค่ะ เอาคนขี้เดมาคู่กัน ชิด ทีนี้เคารพคู่เราก่อนจับมือกันก่อนต้องสามัคคีกันจับมือกันสามัคคีกันนะสามัคคีคือพลัง พลังนะไม่ใช่พังพลัง ยกขาซ้ายขึ้นมาดูตัวอย่าง เอาเอวก่อน ดู ประมาณ นั่งลง จับไว้ จับไว้ แค่นี้ นะครับ step 2ยกขาซ้ายขึ้นมา ไปบนบ่า โอเค ไปบนบ่า แต่ถ้าเขาสูงมากเราแค่ จักระเลก็ได้ โอเคลง คนแพ้ยกขาก่อนไปเย้ ระดับเอวจักระแลหรือไหล่เริ่มเลย1 2โอ้ยนี่ระดับไหล่เลย นี่จับไว้ 3ไปไป โอ้ยนี่ระดับไหล่สบาย 3 4 5 6 7 8 เอ็นจักรแล้เลย9 10ข้างขวาข้างขวาข้างขวาขึ้นมา1ลองรีบลุก2ยืนเร็วยืนเร็วยืนเร็ว3 4ไปเลยไปเลย สบายจับไว้จับไว้5 6 7 8 9 10เปลี่ยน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 1เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว2 3 4 5 6ยกขาขึ้นมายกขาขึ้นมา7 8 9 10เปลี่ยนข้าง1 2 เต้น1อะไร1 2 3 4เนี่ย5 6 7 8 9 10พอ นั่ง ทำไหมครับ อันนี้ฝึกกลับตัว360องศา ไหนกระโดดหมุน360องศาสิเอ๊บ หันมาเจอกันเหมือนเดิม แค่กระโดดแล้วหันมาเจอกัน หาเพื่อนให้เจอนะหาคู่ให้เจอนะ1อย่าสิ2อย่าสิ3เอาแค่นี้ก่อน ไปถอยไปเรื่อยๆเลยลุกให้เร็วลุก นี่หมุน360องศาเลยนะเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว ตัว1หายเจอหายเจอ2 3คราวนี้มือ ดูมือตีกันดูสิเยี่ย หมุนมาแล้วก็ตีกันดูตัวอย่าง ดูตัวอย่าง1ถอยตีไม่โดดตีไม่โดดเต็มตัว1ไหนเจอตีหัวไม่เข้า2 3หายเจอหายเจอ เชียร์ดังเท ตีก่อนที่จะถึงพื้นเนี่ยไม่ถึงพื้นแล้วก็ตีห้า หก ทำเอง10 ครั้งเริ่ม ด้วยแล้วเร็วด้วย เออ นั่ง ไม่มีคู่ไหน perfect เลย สาเหตุที่เรายังทำได้ไม่ดีเพราะว่าเราไม่ค่อยได้หมุน ไม่มีใครเดินไปเรียนแล้วหมุนถือกระเป๋าหมุน ถูกไหม มันไม่ถึง20 รอบหรอก อย่างมากแค่ 2-3 รอบไม่มีหรอกลงจากรถปุ๊บหมุนหมุนหมุนประตู และคลิกประตู เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกแบบนี้เพราะว่าหลายท่าฟังหลายท่ามันมีหมุนด้วยเช่น swing kick round turning มันมีท่าต้องหมุนถ้าเราไม่เคยฝึกหมุนเลยเราจะเตะไม่ได้ลูกเพราะอะไรเราจะทรงตัวไม่อยู่ อันนี้ฝึกให้หมุน360องศา เพราะ swing kick ก็ต้อง360องศา round turning ก็360องศา เพราะฉะนั้นคนที่เคยทำบ่อยๆก็จะเริ่ม ไม่เวียนหัว ช่วยได้ทรงตัวได้ด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวให้พักดื่มน้ำก่อนลุก ฟังครูฟังครูฟังครู เด็กเล็ก กระติกเล็กเด็กโต ถังใหญ่เลย พี่ช่วยดูน้องด้วย ที่ครูบอกว่าพี่ดูแลน้องสายสูงช่วยกันดูแล ฝึกไว้ลูกชิด หันหน้าครู จำหน้าคู่ตัวเองไว้ จำชื่อแล้วมานั่งคู่กันด้วยชิดอย่างเงี้ยไปพาน้องไปด้วยลูกดูน้องด้วยน้องด้วย พี่ไม่ว่าสอนได้ไหมครับ ตีหัวมีสองประเภท ตีลงกับตี ด้านข้างด้านข้างคือลงอ้าวโดนแล้ว เนี่ยตีหัวแบบด้านข้าง ตีเครื่องกันนะครับตีด้านข้างลง ตีด้านบน high block high block กัน อันนี้คือเบื้องต้นแต่วันนี้จะสอนป้องกันแล้วก็ตอบโต้ฟังดีๆวางก่อนจะเล่นหันมาดูครู อันนี้มันสำคัญมากลูก ตีหัวได้แล้วสองอย่างแต่ถ้าเกิดเขาถือมีดมา แทงหรือเขาชกท้อง ทำยังไง ทำยังไงเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยหรอ เขาเต้นมาเฮ้ยไหนออกข้างสิเฮ้ยเฮ้ย ง่ายมาก มือนะครับ แทงตรงๆนะย่อลงย่อลงย่อลง ขี่ม้าชก เนี่ยแทงตรงๆลิ้นปี่จุดอ่อนคือลิ้นปี่ผมเคยบอกใช่ไหมครับแทงลิ้นปี่ปุ้ม มือข้างใดข้างหนึ่งปัดออก ปัดออกสลับโอเคทุกคนแบมือขึ้น ปกติฟันคอใช่ไหม เอามาลงมาระดับ ลิ้นปี่ นะครับ กำหมัดแบ ข้างไหนก่อนก็ได้เยอะ เยอะ นึกภาพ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  โอเคปัดออกแค่นี้เองแค่นี้เองทำไมเยอะ เยอะ ต้องเร็วต้องเร็วคุณจะแทงแล้วนะ ฮัลโหล ต้องเร็ว ฮัลโหล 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 โดนแล้วดิโอเค คราวนี้ ฝึกง่ายๆฝึกง่ายๆย่อลง หนึ่งโดนแล้วสอง สามสี่ห้าหกเห็นไหมถ้าเราปัดโดนมันจะไม่โดนนี่เลยมันก็จะเฉลี่ยไปโดนคนอื่นแทน ตาย ลุกให้เร็วลุก ให้แทงเบาๆเบาๆไม่ใช่ว่าจิ้มเต็มที่เลย หน้าโก้10 ครั้งเปลี่ยนกันขี่ม้าชกเอี้ย เป็นตัว ย่อลง ช้าๆก่อนช้าๆก่อนช้าๆก่อน ไม่ใช่แทงสนุกจะมาแทงสนุกเกอร์ทำไม เตรียมตัว10 ครั้งเปลี่ยน นับด้วยเอี้ยด้วยเริ่ม เล่นทำไม ไม่ฟังเลยแทง แทงลง แทงเร็ว แทงด้วยเอี้ยด้วย เอี้ยด้วย เร็ว เปลี่ยนด้วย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  ฟัง อย่าเล่น ถ้าเล่นอันตรายครับ แต่มันเอาไปใช้จริงไม่ได้ นั่ง ตีหัวกับแทง นะครับเพราะฉะนั้นเธอ โด เฮ้ยแทงมาปาดตีหัวปาดข้างไหนก็ได้ไม่มีผิดนะครับ ไม่ใช่แทงหัวนะ โอเค จะมาตีมือทำไม มือมันยังไม่สามัคคีกันเลยตัดสินใจจะใช้ข้างไหนเลือกเอาโอเค ดีขึ้นอย่างน้อยมันก็ไม่โดนหัวไม่โดนลำตัวโอเคนะ แต่ไม่ใช่แกล้งเพื่อนนะ ไม่เอา ช้าๆก่อนเนี่ยให้เพื่อนได้ทำแทง โอเคลุก10 ครั้งเปลี่ยนเยี่ยนะ 4 7 8เยี่ย เยี่ยด้วย ดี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  เร็วเร็วบอกช้ามากเลย เยี่ยด้วย เปลี่ยนเปลี่ยน เยี่ยด้วย เอามา เปลี่ยนด้วยเปลี่ยนด้วย เร็วเร็วเร็วเปลี่ยนด้วย เปลี่ยนด้วยเปลี่ยน เร็วเร็ว เร็ว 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 มันไม่ได้แล้วเนี่ยทำดีๆโดนน้องอย่างมาเร็ว เร็ว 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 เอาเลย นั่ง ใช้ได้ผมไม่ได้แต่แล้ว อ๋อ คืออย่างน้อยอ่ะ ถ้ามีคนจะมา ตบหน้าเราจะมาชกเรา มันก็ยังมีอะไรที่ป้องกันตัวได้เข้าใจไหมครับ ไม่ใช่ว่าเขามาเขาจะตบหน้าก็ ปังโดนเดี๋ยวแล้วมันก็เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าทีนี้ความจริงอ่ะ หมัดคนเรามันไม่ได้ยาวขนาดนี้แขนของเราไม่ได้ยาวขนาดนี้ถูกไหมครับ ไปยืน อย่าเดี๋ยวเลือดกระฉูด เวลาเขาชกน่ะมันไม่ใช่แม่นาคที่จะมือจะยาวฟิวฟิวขนาดนี้ มันอยู่แค่ประมาณนี้ก็เราเวลาจะชกเข้าใจไหม ชกข้างนี้ชกมา ชกมา ปัดเตะ อานาไม่ฟัง มานี่ เมื่อกี้กูทำอะไรให้ดู เห็นไหมไม่ฟังแย่จังเลย หนูไม่อยากเก่งเหรอคะ ถ้ามีคนมารังแกหนูหนูจะป้องกันตัวได้ไหม ถ้าหนูไม่ฟังไงคะ เอาใหม่ไป ดู ดีนะมาดู เมื่อกี้แค่ชกมา ปัดครูให้แค่นี้ใช่ไหมคราวนี้สายสูงมันฝึกมาแล้วมันรู้จังหวะ ชกมาปัดเตะ ได้ไหม ได้ ชกมาปัดชกคืนชกคืน ชกมาปัดฟันคอชกมาปัด ตบหน้า ได้ไหม ได้ ได้นะครับอยู่ที่เธอจะโต้ตอบยังไง ชกมา ได้โอเค กลับมา คราวนี้ให้ฝึกอย่างเงี้ยใกล้ๆชกมาเอี้ยเอี้ยชกมา เอี้ยเอี้ยแล้วแต่เรา6 ครั้งเปลี่ยนกัน ชกแค่ขวาอย่างเดียวนะครับ ลุก เอาโฟมไว้ตรงกลางโฟมไว้ตรงกลางอย่างนี้ เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยเพื่อการโต้ตอบเริ่ม ชกเลย ชกข้างหลังข้างนี้ขา ชกมา กระตุกขึ้นอะไร กระตุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใกล้มาอย่างนี้ ไปให้ได้ก่อน เร็วเร็วเร็ว อันนี้วางอันนี้วางไว้ก่อนอันนี้วางไว้ก่อนเล่น สติ๊กเกอร์เล่นหมดเลยนะ เล่นหมดเลย นะโอ้เล่นหมดเลยนะลองดูครับลองดู ชก พอชกฐาน มือนี้ เพราะว่ามวยไทยของเราเราสามารถทำไปนี้ถูกไหมครับ ทีนี้นะชก ให้เร็วเร็วหนึ่งครับ ให้เร็ว ปั่นแรงๆเลยปั่นแรงๆเลย เร็วให้เร็ว ชกเลยนะ ฟังเลยชกตรงนี้ที่ให้ปัดซ้ายชก ให้ปัดซ้ายเพราะว่ามือที่หนึ่งได้แรงๆถูกไหมครับชกมือนี้นะลูก ปัดก่อน ปัดเลย ชกมือนี้ ชกมาชกแบมือเดี๋ยวหมุนมา ไป ชกมา เตี้ยด้วย เตะเตี้ย โดนชกมาไง เร็ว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  เร็ว มัน นั่ง